สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมกับช่องพูดน้อยต่อยหนักครับผม มื้อนี้ก็สิมีแนวทาง ล่างเด้อพี่น้องเด้องวดเมื่อกี้หลุดครับผมหลักสิบหลักหน่วยหลุดครับผม งวดนี้มันไปเข่าอีกสูตรหนึ่งพี่น้อง มันได้เจ็ดอีกสูตรหนึ่งนี่ครับผม สูตรนี้ได้เจ็ดพี่น้องเลยข้าวที่เจ็ดเจ็ดเก้าออกตัวเก่าครับ นี่ครับ งวดเมื่อกี้ครับผม สูตรนี้มันเข้าที่เจ็ดครับผมหลักสิบครับผมเนี่ย นี่พี่น้องเห็นบ่ครับผมเนี่ย สูตรนี้เข้าหลักสิบ นี่ครับ เข้าที่เจ็ด งวดนี้มาตามต่อพี่น้องว่าจะได้ตัวไหน ว่ามันสิเดินต่อหรือมันสิรุดครับผม ตามอีกงวดหนึ่งพี่น้องเลยหลักสิบหลักหน่วยล่างครับผม ถ้ารุดกะ ไปทางอื่นเลยครับผมหาสูตรใหม่ครับผม มาดูกันงวดนี้ ว่าสิเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะมาตามต่อครับผม หลักสิบหลักหน่วยยังบ่จับคู่เด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นล่างครับผมหลักสิบหลักหน่วยครับผม มาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิได้ตัวใดครับผมหลักสิบหลักหน่วยล่าง เลข เด่นล่าง งวดเมื่อกี้ถือว่าลุดเนาะพี่น้องเนาะ เด่นล่าง ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แต่งวดเมื่อกี้มันก็เข้า สามตัวบนนะครับผมตรงๆครับผม แต่ผมไม่ได้จับคู่ให้ครับผมห้า ห้าเก้าแปดนะครับผมแต่ว่า เลขมันเข้าตามสูตรครับผม หลักร้อยเข้าที่ห้า หลักหน่วยเข้าที่เก้าครับผม หลักหลักสิบเข้าที่เก้าหลักหน่วยเข้าที่แปดครับผม งวดเมื่อกี้ อันนี้เลขข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ หลักสิบงวดนี้ดูที่ว่ามันจะ ยังเดินต่อหรือว่ามันจะเอาเมื่องวดเมื่อกี้มันลุดครับผม หลักสิบล่างงวดนี้ สิบล่าง มันได้อะไร สิบล่างได้หก ได้เก้า ได้สามครับผม หน่วยล่าง หน่วยล่างได้ สาม ได้หก ได้แปดนะพี่น้องเนาะ <coughs> หน่วยล่างงวดนี้ ได้สาม นี่ครับ เด่นที่สามตัวเก่าครับผม สามกับหก นี่หลักหน่วยครับผม อันนี้เด่นล่างเด้อพี่น้องเด้อหลักสิบหลักหน่วยล่างครับผม ว่ามันสิเดินต่อบ่พี่น้องงวดเมื่อกี้ถือว่าลุดครับผม ก็มาตามต่อเนาะพี่น้องเนาะ สูตรคำนวณไม่เข้าไม่หลุดครับผม หลุดงวดอาจงวดหน้าอาจจะไม่พลาดครับผมงวดวันที่สองนี่ครับผม มาดูกันจับคู่ครับผมจับคู่ เบิ่งจับคู่ล่างพี่น้อง จับคู่ล่าง จับคู่ จับคู่ก็จะมีตัวเด่นนะครับผม จับให้เลยครับผม หกสาม หกสาม หกแปด หกสามหกแปดนะพี่น้อง เก้าหก เก้าหก สามก็จะมี สามแปดครับผม นี่เลยพี่น้องจับเอาในนี้ครับผม ก็เป็นเพียงแนวทางนะพี่น้องเนาะ ให้จับเอาในนี้เด้อพี่น้องชอบตัวใดถ้าชอบเบิ้ลก็ใส่ไปครับผม เบิ้ลก็จะมี สามสาม หกหกครับผม ตัวเบิ้ลพี่น้อง เด่นที่แปดเด้อพี่น้องงวดนี้ข้างล่าง เด่นที่แปด นี่ครับผม เด่นที่แปดครับผม สามหางพี่น้อง สามหางนี้ตัวเด่นครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม ถ้าชอบก็จัดคัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ครับผม เอาไปวิเคราะห์ให้เป็นเด้อพี่น้องของงวดวันที่สอง ห้าหกเจ็ดครับผม สองกุมภาเอ่อพฤษภานะครับผมสองพฤษภาหกเจ็ดครับผมเนี่ยพี่น้อง งวดเมื่อกี้ถือว่าก็ขอโทษขออภัยครับผมถือว่าหลุดครับผม ข้างล่างครับผมถือว่าหลุด งวดนี้ สูตรเก่าเด้อพี่น้องอ่ะเนี่ย สิบล่างสิบล่างก็ได้หกได้เก้าได้สามครับผม ส่วนหน่วยหน่วยล่างก็มีสามมีหกมีแปดครับผมเนี่ย ที่จับคู่ให้ก็มีตามนี้พี่น้องหกสามหกแปด เก้าหก สามแปดสามสาม หกหกครับผมถ้าเบิ้ลก็ได้พี่น้องเนี่ย ก็เป็นสูตรคำนวณเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดครับผม มันก็มีเข่าไม่รุดพี่น้องเอ้ยเลขคำนวณครับผม แต่หวยออกปุ๊บก็ได้ปั๊บครับผม ก็คือคำนวณได้เลยครับผม เบิ่งสูตรนี้มันจะเดินต่อบ่พี่น้อง ถ้าไม่เดินต่อเราก็ต้องหาสูตรใหม่มาทดแทนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะได้เลขดีๆ มานำเสนอครับผม ครับผม มีตามนี่แหละพี่น้องชุดล่างอย่างเดียว หลักสิบหลักหน่วยครับผมเอาไปวิเคราะห์ หรือท่านใดที่ว่ามีเลข ในในในใจอยู่แล้วครับผมก็เอาไปวิเคราะห์ใส่ครับผมว่ามันเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เฮากับบสนับสนุนการเล่นการพนันทุกประเภทเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ครับผมตัวเด่นก็คือตัวขีดนี่ครับผม ตัวขีดเส้นล่างนี่นะ นี่ครับผม ก็เป็นเพียงในท้องเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบก็จัดคัดก็ผ่านพี่น้อง บ่ว่ากันของของแบบนี้นะครับผม มันก็มีเข่ามีรุด เลขมันก็ออกตัวเก่าตัวเก่าอย่างไรพี่น้องเอ้ย มันไม่เดินตามสูตร มันก็ถอยหลังเรื่อยครับผม ออกตัวเก่าเรื่อยๆครับผม ก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนี่ยครับผมแคปหน้าจอ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อไปวิเคราะห์เด้อพี่น้องเด้อ ถูกอกถูกใจกะกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อได้เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะทำคลิปต่อไปหา ตัวเด็ดๆเลขเด่นๆหาสูตรคักๆมาให้ครับผม อันนี้สูตรคำนวณเองเด้อพี่น้องเด้อ ก็ตามนี้แหละครับผมคลิปนี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม